สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมา ดู นะคะ การจำลองเหตุการณ์เกี่ยวกับ การติด การติดอยู่ในรถตู้ เด็กๆรู้จักรถตู้ใช่ไหมคะ ไหนใครกลัวรถตู้บ้าง ใครกลัวรถตู้ยกมือ ใครเคยขึ้นรถตู้บ้างยกมือ เอามือลง เราจะนั่งรถตู้ รถกระบะ รถเก๋งไปกับผู้ปกครอง มาโรงเรียนนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักวิธีการขึ้นที่ถูกวิธีและลงที่ถูกวิธี เด็กๆขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยค่ะ ก้าวขาขึ้นมาเลยค่ะ ก้าวขาขึ้นมาเลย เกาลัดปีนขึ้นมาเลย ปีนขึ้นมาเลย
ตรงนี้กด ตรงนี้แข็งแรง
ขึ้นไปเลย อึ๊บ เออ ลงไป อ่ะ เอาขาลง แล้วเอาลัดบีบแตร กดแรงๆ เฮ้ย บีบแรงๆ แรงอีก เออ โอเค ผ่าน อย่างนี้รอด เออ ดีมาก กดค้างไว้ กดมาค้างไว้ กด เออ